ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านพบกับหัวข้อการบรรยาย การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพวัยรุ่น เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ โดยวิทยากรที่มาบรรยาย ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าท่านอยู่ในแวดวงของวัยรุ่นมานาน ทั้งในบทของผู้ประเมินมาตรฐานวิทยากร อาจารย์พิเศษ ท่านจบการศึกษาด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์ ปริญญาโท ด้านสุขศึกษาและพฤติกรรมสุขภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จิตวิทยาการให้การปรึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาเอกด้านจิตวิทยา ขอเชิญพบกับวิทยากรอารมณ์ดี ดร.เทวิน วารีศรีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นพิธีกรด้วย เดี๋ยวเอาป้ายก่อน เป็นพิธีกรแล้ว ตอนแรกก็ถามทีมงานว่า แล้วตอนผมขึ้นพูดใครจะเชิญผมขึ้น ก็บอกกับพี่นั่นแหละ ช่วงนี้มี AI นะครับ AI ช่วยได้เยอะเลย เสียงอาจจะคล้ายๆ เริ่มคล้ายขึ้นทุกทีนะ เจอ AI ตอนแรกๆเนี่ยก็เสียงแปลกๆ สำเนียงบอกไม่ได้เลยว่าอยู่ภาคไหน ตอนหลังๆก็เริ่มชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพบกันใน section ท้ายสุดนะครับ แต่ก็ไม่สุดท้ายเพราะว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับ ผมดร.เทวิน วารีศรี ถ้าใครได้ทำงานเกี่ยวกับวัยรุ่น Youth Friendly Health Service นะครับอำเภออนามัยการเจริญพันธุ์ก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากัน วันนี้นอกจากจะมาบรรยายแล้วเดี๋ยวมีอุปกรณ์มานำเสนอด้วย ทุ่มทุนสร้างขว้างทุนเสี่ยงเหวี่ยงทุนนำเสนอ อะไรที่ไม่เคยเห็นที่ไหนต้องบอกว่าเก็บเอาไว้ section ท้ายนี้แหละนะฮะหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มบรรยาย เราเริ่มโชว์ทีละนิดก่อน ถ้าใคร ตอบคำถามเราได้ร่วมกิจกรรมดี มีของรางวัลให้เลือกมี2อย่าง อย่างแรกเลยเป็นหนังสืออยู่ด้านหลัง คนตื่นหมี เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องถามตอบปัญหาเพศศึกษา แต่ถ้าใครบอกว่าหนังสือไม่ค่อยชอบอ่าน ก็ มีถุงยางอนามัยครับคอนดอม กะเพราไก่ <laughs> จริงๆมันมีบัวลอยไข่หวานหมดไปแล้วนะครับไปทำกิจกรรมกับน้องๆน้องๆไม่ชอบกะเพราไก่ เอาบัวลอยไข่หวานไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรียนรู้กันเรื่อยๆเนี่ยช่วงท้ายชั่วโมงเดี๋ยวจะได้ค่อยๆนำอุปกรณ์พวกนี้มาแนะนำนะครับ เอาตัวแรกก่อนอะไรเอ่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะทายกันถูกไหม เดี๋ยวนำเสนอให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวตอนช่วงท้ายจะได้นำบอกว่าเด็กๆวัยรุ่นเขา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาแล้วเขาดูแลตัวเองกันยังไง ตัวนี้เป็น เรียกให้เข้าใจง่ายมันเป็นแผ่นสติ๊กเอาไว้ลงลิ้นนะครับเราเรียนรู้กันว่าเรื่อง เพศการมีเพศสัมพันธ์มันมี3ช่องทางเนาะมี oral sex มี vaginal sex มี anal sex นะครับมีทางปากทางช่องคลอดแล้วก็ทางก้นนะครับตัวนี้ก็คือ เอาไว้ใช้สำหรับ oral sex นะครับเมื่อ ผู้ชายจะทำให้น้องผู้หญิงผู้หญิงจะทำให้ผู้หญิงน้องผู้หญิงบางคนพอฟังบรรยายถึงตรงนี้เสร็จเริ่มเกิดไอเดียอาจารย์แล้วเวลาผู้หญิงจะทำให้ผู้ชายเอาไอ้แผ่นนี้พันเลยหรือเปล่านะอันนั้นก็ต้องไปนึกถึงคอนดอมที่มันมีรสชาติเนาะเราจะมีคอนดอมที่มีกลิ่นมีรสซึ่งหลายๆคนก็บอกเอ๊ะมันมีกลิ่นมีรสเพื่ออะไรกับเพื่อนี่แหละครับนะฮะ oral sex นะครับตัวนี้ก็ตัวแรก นะครับถามว่ามันป้องกันอะไร ส่วนหนึ่งนวัตกรรมพวกนี้เอาไว้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เราไม่ค่อยเจอ HIV ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นแล้วแต่เราไปเจอ โรคอื่นซิฟิลิส หนองใน หูดหงอนไก่ซึ่งเวลาเราไปดูในแต่ละจังหวัดก็จะเห็นว่าตัวเลขพวกนี้มันทำสะท้อนให้เห็นว่าเด็กอาจจะรู้นะเรื่องเพศแต่ยังเข้าไม่ถึงการดูแลตนเองไม่ให้ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วบางทีไม่ใช่มีหนองในมาโรคเดียวมีมาและคณะด้วยนะครับซิฟิลิสก็น่ากลัวนะครับหลากหลายเรื่องราวเลยตัวนี้ตัวแรก เราได้เรียนรู้กันว่าถุงยางอนามัยมันมีหลายไซส์ใช่ไหมครับ ไซส์มาตรฐานเล็กสุดบ้านเราอยู่ที่ 49 ถ้าเป็นคนวัยทำงานก็จะ52 52 52 ครึ่ง 53 54 ใหญ่สุดที่มีขายในบ้านเราจะอยู่ที่ไซส์ 56 ผมมีตัวนี้ ซองก่อน อันนี้ซอง แถมแท้ รุ่นนี้รุ่นหายากนะฮะ หล่นปั๊บหาไม่เจอเลย ไซส์ไหนฮะ ตัวนี้ finger condom นะครับหลายคนพอมอง มันมีไซส์นี้ด้วยเหรอ นะครับ ไม่ได้สวมหนอนน้อยนะครับแต่เอาไว้สวมนิ้วเอาไว้สวมนิ้วเพราะว่ากิจกรรมทางเพศเราไม่ใช่มีการสอดใส่แค่เอาหนอนน้อยสอดเข้าไปในช่องคลอดอย่างเดียว มันก็ยังมีการใช้ นิ้วตัวนี้ก็มามีส่วนช่วยนะครับ มีไซส์เดียวนะครับมีไซส์เดียว ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ถุงอนามัยเมื่อก่อนเขาเรียกถุงยางอนามัยสตรีตัวนี้เป็นถุงอนามัยนะครับก็ชายรักชายก็นำไปใช้แต่ต้องแกะไอ้ห่วงนี้ออกนะดึงห่วงออก นะครับถ้าเวลามีเยอะกว่านี้ก็จะสอน3ท่ายากอีก1ท่าพิสดารในการใส่ให้นะฮะตัวนี้สะดวก นะครับข้อดีของมันเนี่ยเยอะมากมายเลยและในบางพื้นที่ของโลกเนี่ยที่ เขามีข้อจำกัดในเรื่องทรัพยากรพวกนี้ บางพื้นที่เขาทำความสะอาดและใช้ซ้ำ นะครับแต่เราก็ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ซ้ำหรอกเนื่องจากว่าเราคำนึงถึงเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ตัวนี้จะบอกว่ามันทนแล้วก็มันจะไม่แตกง่ายเหมือนถุงยางอนามัยผู้ชายแล้วถุงยางอนามัยผู้ชายก็แตกยากครับถ้าใส่เป็นนะครับใส่ไม่ถูกแตกฮะแต่ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ข้อดีเยอะมากแต่ข้อจำกัดคือ เวลาใช้ถุงยางอนามัยประเภทนี้ จำกัด ถ้าผู้หญิงสอดใส่ถุงเนี่ยแล้วใช้ท่าบางท่าห้ามใช้ท่า woman on top มณโฑนั่งแท่น woman on top ผู้หญิงอยู่ด้านบนใช้ไม่ได้จะหกเลอะเปิดใช้ได้แนวนอนอย่างเดียวนะครับเบิ้ลได้ถุงเดียวแต่ต้องคู่เดิมนะฮะไม่ใช่รอคิว 4-5 คนมาใส่มาถุงเดียวถุงเดียวเนี่ยลำบากเลยนะครับ ตอนนี้เป็นถุงยางอนามัย สตรี อีกตัวหนึ่งครับผมเชื่อแน่นอนว่าท่านที่อบรมก็คงจะเคยเห็นแล้วล่ะ เราเคยเห็นยาเม็ดคุมกำเนิดแบบ2เม็ดใช่ไหมครับ อันนี้เม็ดเดียว เป็นแบบเม็ดเดียวเด็กๆวัยรุ่นก็เข้าถึงแล้ว นะครับ คำถามแรกเวลาผมลงสอนนักเรียนอาจารย์ ยามันก็เม็ดเดียวกล่องเบ้อเร่อเลย กล่องใหญ่มากเลยครับ นี่ แล้วดูตัวแผง บอกเขาทำไมทำแผงใหญ่จัง ผมก็ไปถาม บริษัทที่ผลิตนี่แหละเนื่องจากว่าเขาก็เอานำยามาเอาไว้ให้เราแนะนำ ก็ได้คำตอบมาบอกอ๋ออาจารย์ไม่ต้องคิดมากมันเลยทำแผงใหญ่ๆเวลาพกจะได้ไม่หายทำแผงเล็กเดี๋ยวหาย <laughs> นะครับเม็ดเดียวนะครับยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินนะครับ ถามอย่างนี้ก่อน ที่เราได้เข้ามาฟังวันนี้ section ท้าย ถ้ามีน้องนักเรียนมาถามเราว่า พี่คุณครู นะ ถ้าหนูจะคุมกำเนิดโดยยาเม็ดคุมกำเนิด แบบแผงเนี่ยครับ21เม็ด28เม็ดหนูจะต้องกินยาไปกี่เม็ดหนูถึงจะ มีเพศสัมพันธ์ได้โดยปลอดภัย เรามีตัวเลขในใจไหมครับจะต้องกินกี่เม็ดกี่วัน กี่เม็ดดีครับ7เยี่ยมเลยครับ7เม็ด7วัน บางตำราเราก็จะบอกว่า10เม็ด10วัน นะครับ ย้อนสอนได้ไหมก็ต้องดูว่า ยาที่กินมันเป็นแบบ21เม็ดหรือ28เม็ด ถ้าเจอแบบ28เม็ดถามว่าย้อนสอนได้ไหมเมื่อกี้จำตัวเลข7เม็ด7วันบางตำราที่ผมบอก10เม็ด10วันถ้าเจอ ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบ นี่28เม็ด ไอ้7เม็ดล่างเนี่ยครับเป็นเม็ดแป้ง หรือไม่ก็วิตามิน ถ้าย้อนสอน จากข้างล่างขึ้นไปเมื่อกี้เราบอกขั้นต่ำกี่เม็ดนะ7เม็ด7เม็ดนี่แป้งล้วนๆเลยครับแล้วจะคุมกำเนิดได้ไหมไม่ได้บางคนบอกว่าหนูไม่ได้ฟังตำราแรกหรอกหนูฟังตำราที่2 10เม็ด10วันกินไป10เม็ด คิดว่าได้ฮอร์โมนกี่เม็ดครับ3เม็ดได้ไหมครับ ก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราจะให้ ความรู้เราจะให้การปรึกษากับเด็กๆต้องคุยให้ละเอียดนะครับเพราะบางทีเราแลดูเหมือนคำถามปัญญาอ่อนนะแต่ภายใต้คำถามเหล่านั้นนะมันจะมีสิ่งที่เขาไม่รู้ หลากหลายเลยนะครับแล้วเราต้องค่อยๆคุย นะครับบางประเด็นเนี่ยน่าสนใจนะผมไปทำกิจกรรมอยู่โรงเรียนหนึ่งมีเด็กน้อยครับวิ่งเข้ามาถามในระหว่างที่เราพักเบรก เด็กมัธยมปลาย อาจารย์ หนูไปฝังยา แบบหลอดเดียวแล้วหนูก็ชวนเพื่อนหนูไปฝังด้วยบอกดีแล้วฝังยาประจำเดือนตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยนะอาจารย์ตอนนี้ไปหาคุณหมอ ได้ยามากินดีขึ้น แต่หนูมีข้อคำถามหนูฝังมา2 ปีแล้ว หลอดเนี้ยมันฝัง3 ปีใช่ไหมอาจารย์3 ปี ปีนี้มันปีที่3แล้วอาจารย์ ยาที่มันอยู่กับหนูมันจะน้อยลงจนคุมกำเนิดไม่ได้ไหม มันก็เป็นคำถามที่ ชวนคิดนะเฮ้ยมันอยู่แล้วมันซึมไปเรื่อยๆอ่ะพอปีที่3มันจะมีแบบซึมแล้วหมดก่อนไหมอะไรประมาณนั้นนะเด็กมันก็กังวลเนาะนะฮะเราก็ต้องมีคำตอบให้เด็กนะครับว่าอ๋อมันสามารถที่จะอยู่กับหนูได้นะ1หลอดใน3ปีถ้า2หลอดใน5ปีบางทีหลอกถามน้องคิดว่า2หลอดคุมได้กี่ปีอ๋อ1หลอด3ปี2หลอด6ปีอะไรประมาณนั้น คำถามเวลาเราคุยกับเด็กๆก็สนุกนะครับเด็กๆก็จะมีมุมคิดต่างๆนานามากมายเราก็อยากเห็นรอยยิ้มแบบนี้แหละครับเราไม่อยากให้เรื่องเพศมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่าถ้าเขากลัวเมื่อไหร่เขาจะไม่อยากรู้พอไม่อยากรู้แล้วเขาก็ไม่รู้ครับพอไม่รู้ทีนี้ดูแลตัวเองไม่ได้ นะครับ เราอยากให้เด็กเก่งเด็กดีเด็กมีความสุขครับไอ้เก่งก็ดีเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วพ่อแม่ทุกคนนะอย่างผมเป็นคุณพ่อผมก็อยากให้ลูกผมเก่ง อยากให้ลูกผมเป็นเด็กดี แต่บางทีพ่อแม่ผู้ปกครองก็ลืมไปว่า เด็กจะดีเด็กจะเก่งตัวเขาต้องมีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่เราเอาอะไรก็ไม่รู้ไปใส่โดยที่เขาไม่มีความสุขจะขยับตัวก็กลัวจะโดนดุกลัวจะโดนว่าไม่กล้าแม้แต่จะลองนะฮะ เยอะครับปัจจุบันนี้จะบอกว่าแค่ อย่าว่าแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเลย แค่อยู่ในบ้านเนี่ยก็จะเจอสารพัดน่ะสื่อพนันออนไลน์ มีขายบุหรี่ไฟฟ้าทางเว็บไซต์นะส่งตรงถึงบ้านเลยนะ เดินพาไปตลาดเปิดท้ายก็จะเจอขายบุหรี่ไฟฟ้า มีรูปอะไรนะเบนเทนมีโอ้80 บาท 70 บาท 60 บาทก็มีนะครับ จะบอกว่ามันเข้าใกล้กลุ่มเด็กๆมากแล้วนะ มี ขายหวยด้วยนะครับ เว็บพนันโอ้สารพัดนะครับ เห็นข่าวพวกนี้เนาะ คลอดแล้วทิ้ง เราดูภาพข่าวนี้ก่อนนะ แล้วเราลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเป็นคุณแม่เราอยากจะคลอดแล้วทิ้งไหม ถ้าจะทิ้งทิ้งจากอะไรครับ ถ้าเรามีของสักชิ้นแล้วเราจะทิ้ง เราไม่อยากได้แล้ว หรือถ้าเรายังมีของชิ้นนั้นอยู่ มันไม่เกิดผลดีกับเรา แต่นี่มันไม่ใช่ของนะมันเด็ก นะครับ เอ๊ะ ทิ้งเพราะ เลี้ยงดูไม่ได้ ทิ้งเพราะ ก็พ่อยังไม่รักเลย แล้วเราจะยังไงต่อบางทีมันเห็นอนาคตเลยนะครับ แล้วจะบอกว่าตัวเลขครอบครัวใบเลี้ยงเดี่ยว ก่อนวันที่โควิดระบาด7%ที่มีพ่อหรือแม่เลี้ยงลูกคนเดียว หลังโควิดระบาด3 ปีนะช่วง3 ปีเนี่ย เราเจอครอบครัวใบเลี้ยงเดี่ยวขึ้นมาที่ 9% 9%ปัจจุบันนี้น่าจะเยอะกว่าเดิม อันนี้เป็นข้อมูลเดิมนะ ครับ เราก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไล่ออก เพราะมีรักในวัยเรียน วันนี้ก็จะโยงเข้าไปถึงที่มีพรบครับในการที่จะดูแลน้องๆวัยรุ่น ว่าท้องก็สามารถที่จะเรียนต่อได้ สถานศึกษาก็ต้องให้โอกาสนะกับการที่เด็กๆ จะต้องได้เรียนต่อ เพราะการไม่มีความรู้การไม่มีการศึกษามันจะส่งผลถึงอาชีพการงานและสถาบันครอบครัว ซึ่งเราเรียกว่าสถาบันเบ็ดเสร็จ คือมันเป็นอะไรทุกอย่างอะแล้วมันจะหล่อหลอมคนออกไปสู่สังคม ถ้าสมมติเราเจอครอบครัวที่จะหล่อหลอมคนออกไปสู่ภายนอก เป็นครอบครัวใบเลี้ยงเดี่ยว ครอบครัวที่มันไม่พร้อม มันก็จะหล่อหลอมไอ้ขาดขาดเกินเกินออกไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมให้ดีพรบช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมเรียนรู้ด้วยกัน